สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นสัตว์ประหลาดที่เหลือกันนะครับผม ก็มี สัตว์อสูรแล้วก็ ส่วนตัวแล้วตัวที่ผมกดเรื่องนี้มันมีชื่อว่าสัตว์อสูรนะครับผม แต่ผมติดเรียกมันว่าสัตว์ประหลาดแล้วก็ อีกสองตัวที่เหลือก็มีแบ็คคิงแล้วก็เอเลคิงนะครับผม รู้สึกว่าเราจะลืมเล่นอุลตร้าแมนทาโร่ไปด้วยนี่นะ ผมก็นึกว่าผมเล่นอุลตร้าแมนหมดแล้ว แต่ว่ามันยังเหลือทาโร่อีกตัวหนึ่ง เรียบร้อย ถ้าจับมันเป็นท่าอะไรที่โกงมากเลยนะกินเลือดทีครึ่งหลอดเดี๋ยวคุณผู้ชมคิดดู พลังแห่งอุลตร้าแมนใช่ไหม งั้นเราเอามั่งนี่ เอา กดไม่ติดสงสัยผมจะกดไปแล้ว ถ้ามันกดเพิ่มพลังไม่ติดก็แสดงว่าผมกดไปแล้วนะครับ แต่ไม่ก็มือผมอาจจะเผลอไปโดน น่าจะมือเผลอไปโดน โอเค จบ ไปนั่นเดี๋ยวเราเล่นอุลตร้าแมนทาโร่ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่นสัตว์ประหลาดสองตัวที่เหลือ สู้กับเลโอก็แล้วกัน เดี๋ยวนะ โอเค เลโอ เรียบร้อย พลังแห่งอุลตร้าแมน เบบี้อูส มันก็เอาด้วยเว้ย อันนี้ อุลตร้าไดนาไมต์ แล้วก็ เริ่มแสง โตเรียม ขึ้น โอเค แบ็คคิง สู้กับอุลตร้าแมนแจ็คก็แล้วกัน เรียบร้อย มันจับแค่ทีเดียวแล้ว โหแรงเหมือนกัน ก็เรียบร้อยไปอีกโหโคตรแรงเลย ต่อไปก็เอคิงสินะ ไอ้ท่าบนสุดนี่โคตรแรงไอ้ท่าที่ใช้เพิ่มพลัง สำหรับตัวสัตว์ประหลาดแล้วอะ แรงมากเลยคุณผู้ชม แรงเหมือนกัน ถ้าโจมตีมันก็ประมาณนี้นะครับผม ทาโร่ เออไม่มีเกียวติน นี่แน่ ช็อต ช็อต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  นี่แน่ อันนี้แน่ เอ้า ไม่มีท่าถอยหลัง โอเค นี่แน่ ช็อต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 เพิ่มเติม ชาร์จแบต <laughs> เรียบร้อยนะครับผม ถ้า ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับเกม อุลตร้าแมน fighting evolution 0 นะครับผมก็จบเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณนะครับผมที่ดูกันมาจนจบสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม